เย้ฉันจะได้ไปเที่ยวทัศนศึกษา สวัสดี ฉันชื่อไม้วันนี้ ฉันจะพาทุกคนไปทัศนศึกษา เย้ อ้าวไหนครูบอกว่าจะมาทัศนศึกษานี่มันโรงเรียนนี่นา นี่มันที่เดิม เรามาเรียนเป็นประจำเลย ที่นี่เนี่ย ฉันขอนั่งตรงนี้เลย Is a cat tiger เราจะมาเช็คชื่อก่อน คนแรก เคอร์ซิฟบ็อก2552เคอร์ซิฟบ็อก252ฉันบอกให้แกตอบ จู304เดเดเด ยูนิคอร์นเอนดอย ตายแล้ว มันมีแสงอะไรแปลกๆ นานาเนช้าช้าช้า นานาเนเนียนเน ไม่เมื่อกี้มาอะไรเนาะ วิ่งทุกคนวิ่ง เฮ้ยเมื่อกี้น้ำมันอะไรวะ ให้ทุกคนมาเจอกันที่ห้องเรียน เฮ้ยเมื่อกี้น้ำมันอะไร ห้องที่เราเช็คชื่อเมื่อกี้หรอ เฮ้ย อันอะไรน่ะ ระวังข้างหลัง ทำไมอ่ะ ระวังข้างหลังไหมอ่ะ มันมีอะไร ให้หา ตอนนี้มีคนเจอบางอย่างที่หน้า ยิมดอ ตอนนี้ประตูล็อก ให้ทุกคนหากุญแจ แล้วเราจะไปหาตรงไหนอ่ะ ฮะ ตามล็อกเกอร์เหรอ ตึก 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 ใครเจอกุญแจบ้าง บอกฉันหน่อย เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย ต้องหากุญแจเหรอ ฉันไม่รู้นะ ฉันเล่นในโทรศัพท์ นี่มีคนเจอกุญแจแล้ว เดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้า